สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาเล่นเกมรถนะ อี พี สิบสาม อืม นี่ เดี๋ยวซื้อด่านนี้ดีกว่า อ่ะ ห้าหมื่นไปก่อน มันจะเล่นยาก โอ้ย ที่เขาขายถูกเพราะว่ามันกระจอกป่ะวะ โอ้โห ไม่น่าหลงกลชื่อ ชื่อ ซื้อเลย โอ้ ตาย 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 นั่น หลงกลซื้อแล้วไงทุกคน เออ แต่ก็อนาคตก็ต้องซื้ออยู่ดีแหละ อืม เฮ้ย ไม่น่าเลย สถิติอยู่ไหน เมื่อกี้ตายตรงนี้ เออ อะ สถิติใหม่แล้ว ทางโหดอยู่นะ เฮ้ย มันชื่อด่านว่าอะไรนะ โอ้ย ตาย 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 ออกด่านยากยากมาแล้ว อ่ะ เบาอีกเสียง นั่นไง โอ้ย ใช้ด่านนี้เพไป เดี๋ยวเล่นให้คลิปยาวๆสักหน่อย ซื้อมาแล้วก็ต้องเล่น นั่น ตายที่เดิม เอ้า แล้วไม่ตายกัน อ่ะ ออกเลย อืม นั่น ไป เดี๋ยวไอ้นั้นอีกสักรอบแล้วก็แคป อ่ะ เพิ่งดูหนังจบเลยนะ อืม พอแค่นี้แหละ แคปเอาทำเป็นหน้าจบ เอ้ย หน้า หน้าจอ เป็นหน้าปกคลิป แล้วก็เล่นด่านทางด่วนดีกว่า ดีสุดแล้วทุกคน อืม ไป เล่นอีกสักตาหนึ่ง มันได้เงินดีกว่าด่านทางด่วนเนี่ย แปดแสน เออ ก็เล่นแบบวันนี้เล่นเยอะเลยนะ เมื่อเช้าแสนสองหมื่นสามพัน เก็บตังค์เยอะๆ จะได้ซื้อ ซื้อแบบทุก อี พี หาง่ายแหละตังในเกม อ่า มันจะไปตายตอนพันสี่ร้อยกิโล พันสี่ร้อยกว่าเมตร นี่ไง ตายตรงนี้ประจำทุกคน นั่น มันชอบ มันชอบหงายหลัง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน อี พี สิบสี่ นะ อืม บ๊ายบาย